วิทย์ไม่เคยบอกเลยนะว่ามีพี่ชายฝาแฝดน่ารักแบบเนี้ย
ก็ไม่รู้จะเล่าอะไรนี่ครับ นี่ลูกอายุ7 ขวบผมเพิ่งรู้เหมือนกันเนี่ย พอดีผมกับวิทย์เขาไม่ค่อยได้เจอกันนะครับ ตั้งแต่เรียนจบผมก็ออกไปตามหาความฝัน ออกไปใช้ชีวิตนะครับ แล้วก็ได้อีกหนึ่งชีวิตกลับมาเลยไง นี่ มาที่นี่เนี่ยมีอะไรฮะ ก็แค่อยากให้กะทิได้รู้ว่าอามันหน้าเหมือนพ่อมันไง แค่เนี้ย แล้วก็อาจจะมีเวลาดูแลกะทิให้บ้างอ่ะ ฉันมีธุระนิดหน่อย นั่นไง
โอ๊ยอะไรกันน่ะแค่ดูแลแค่วันเดียวเองไม่เห็นจะมีปัญหาเลยเนาะวิทย์เนาะ
แต่ว่า
เออใช่นี่ในวิทย์หัดมีน้ำใจบ้างสินี่หลานแท้ๆนะใช
ใช่เนี่ยดูสิเด็กก็น่ารักขนาดเนี้ยดูไม่มีพิษมีภัยด้วย
่
ลูกน้องวุฒิก็เหมือนลูกน้องวิทย์ไม่ต้องห่วงเลยสบายมาก
นี่ถามผมยังเนี่ย ขอบคุณมากวิทย์ เฮ้ย พ่อไปก่อนนะ อยู่กับอาวิทย์อย่าดื้อเข้าใจไหม ถ้าเราดื้อนะ พ่อจะ